จับเข่าเล่าเรื่องผี สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รัก เนื่องจากว่าพ่อผมเสีย จึงทำให้ผมต้องหยุดไปสองวันด้วยกัน ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมจะพยายามหาเวลามาเขียนนิยาย และเล่าให้ทุกคนได้ฟัง เพื่อจะได้ไม่ขาดตอนนะครับ และขอกราบขอบพระคุณ คุณอภิวัฒน์คงประสาที่โดเนทให้ถึงหนึ่งร้อยบาทด้วยกัน เป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยทีเดียว ความเดิมตอนที่แล้ว พวกพรานแดงได้รู้ความจริงบางอย่างจากครุฑสาว ทั้งเรื่องเพชรนาคราช และเรื่องมนต์คาถาของปอบบรรพกาล มันไปถึงดินแดนปริศนาที่ครุฑสาวอาศัยอยู่ เมื่อสิ้นเรื่องทุกอย่าง พวกพรานแดงเดินทางกันต่อ โดยทิ้งชายผู้เป็นพรานในแดนนรก กระทั่งพวกเขานั้นถึงหมู่บ้านผี ทุกอย่างเหมือนจะไม่มีอะไรน่าตกใจ แต่ว่าเมื่อพรานแดง ทิ้งและจอนพูดคุยถึงเรื่องหมู่บ้านนี้ เรื่องราวมันก็ต่อกันจนน่าขนลุก คล้ายกับชะตาที่พันผู ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พวกคณะเดินทางทั้งหมดยังคงยืนอึ้งอยู่บนเนินดิน ที่มองทอดไกลออกไปจะเป็นหมู่บ้านผี ความสัมพันธ์อันแสนน่ากลัวที่ชายทั้งหมดได้พูดออกมาทำให้บรรยากาศที่น่ากลัวอยู่แล้วนั้น ยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก ทั้งหมดได้แต่ยืนจังงัง กระทั่งพรานแดงหันไปสนทนากับทิ้ง ถึงแผนการอันต้องดำเนินกันต่อ ทิ้งบอกกับพรานวัยกลางคนว่า ตนนั้นมีคิดแผนการเอาไว้แล้ว ตั้งแต่หลุดมายังที่แห่งนี้ ทว่าก่อนหน้าตนนั้นได้ดำเนินแผนการนี้คนเดียว ทำให้มันล้มเหลว ไมเคิลจึงถามขึ้นว่า แล้วครั้งนี้มันจะไม่ล้มเหลวอีกหรือ ทิ้งตอบคำถามไมเคิลชายฝรั่งผิวดำทันทีว่า ครั้งนี้คาดว่าน่าจะสำเร็จเป็นแน่ เราได้ผู้มีวิชาที่แข็งแกร่งมาถึงสามคนด้วยกัน แล้วยังมีผู้รู้ทางเข้าออกหมู่บ้านนี้อีกด้วย จริงหรือไม่ ทิ้งกล่าวแล้วก็หันไปทางจรชายฝรั่งตาโตก่อนจะพูดว่า ตนไม่มีวันลืม หมู่บ้านของลิลลี่ ซึ่งคำของจรวิริยะก็พูดบ้างว่า แผนการของเองเป็นเยี่ยงไร ทิ้งยกมือชี้ไปยังเรือนหลังใหญ่ ตรงหลังสุดของหมู่บ้าน ก่อนจะทำใบหน้าจริงจัง และพูดว่า บุกไปให้ถึงที่นั่น สังหารไอ้กระสือโบราณในเรือน ทิ้งกล่าว ง่ายดีนะ จอนพูด มันไม่ง่ายเยี่ยงเองคิดหรอก ข้าจะเตือนอะไรพวกเองบางอย่าง กระสือโบราณนั้นมันมีฤทธิ์ร้ายกาจนัก มันแปลเปลี่ยนรูปร่างได้ เมื่อทิ้งพูดถึงประโยคนี้ ทุกคนตกใจหันมองหน้าชายหนุ่ม อีกแล้วหรือ เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ดั่งใจนึก แบบไอ้ปีศาจก่อนหน้านั่นน่ะหรือ พรานลีซอกล่าว มันไม่ใช่แบบนั้นเสียทีเดียวแต่มันร้ายกาจกว่าอันตรายกว่า คือไอ้กระสือโบราณในตอนนี้มันแปลเปลี่ยนเป็นศัตรูที่มันคาดว่าน่าจะแข็งแกร่งมากที่สุดแข็งแกร่งมากกว่าพวกเรา แน่นอนว่าทั้งวิชาอาคมการปะทะของมันก็ลอกเลียนแบบมาด้วยทั้งสิ้น ตนนั้นเคยเจอมันเปลี่ยนร่างเป็นพรานคงตนปะทะกับมันและเกือบเอาชีวิตไม่รอดอีกทั้งความเร็วที่มากกว่าหากให้ตนอธิบายโดยสรุปลักษณะศัตรูตนนี้มันแกร่งและล่อลวงเก่งกาจสิ้นคำทุกคนที่ได้ฟังก็กลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก พวกเขารู้ว่าไอ้กระสือโบราณและถ้ามันจะสร้างความปวดหัวนักทิ้งพูดต่อว่า เราจะแบ่งกันเป็นสองกลุ่มโดยกลุ่มแรกจะเป็นจรผู้รู้ทางเข้าออกในหมู่บ้านอีกคนคือตนพรานแดงมากับตนส่วนสุชาติและพรานลีซอไปด้วยกัน ทิ้งกล่าวด้วยความสงสัยพรานลีซอจึงพูดถามว่าเหตุใดเราต้องแยกกันหากรวมกลุ่มจะแข็งแกร่งกันกว่าไม่ใช่หรือไร ทิ้งตอบทันทีว่า มันก็ถูกตามที่พรานลีซอพูดออกมานั้นแต่หากแยกกันมันจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นที่จะเข้าถึงตัวไอ้กระสือโบราณ เห็นหรือไม่ว่าไอ้พวกชาวบ้านที่เดินกันไปกันมานั้นอย่าลืมว่ามันเป็นผี พวกมันอยู่ใต้อานัตของกระสือโบราณทั้งสิ้นเพียงเหยียบย่างเข้าไปในหมู่บ้านหากพวกมันได้กลิ่นหรือจับได้ว่ามีผู้บุกรุกสิ่งที่ไม่ใช่วิญญาณในหมู่บ้านพวกมันก็จะแปรเปลี่ยนเป็นคนตายอันแสนดุร้ายและน่าสะพรึงเข้าโจมตีเล่นงานเยี่ยงสัตว์หากจะให้เห็นภาพชัดๆก็ดูนั่น ทิ้งกล่าวก่อนจะชี้ไปยังจุดหนึ่งทุกคนมองตามนิ้วของทิ้งพบว่ามีสัตว์นรกอย่างเปรตเดินเตะๆมาใกล้หมู่บ้านนี้ทุกคนมองอย่างไม่วางตาเพราะความสงสัยทันทีที่เปรตตนนั้นเหยียบย่างเข้าไปในอาณาเขตของหมู่บ้านเหตุการณ์ประหลาดชวนน่าขนลุกก็เกิดขึ้น และวิญญาณชาวบ้านที่เดินกันไปกันมา ราวกับว่ายังมีชีวิตเหมือนกับคนเป็นก็หยุดลงโดยมิได้นัดหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกอย่างนิ่งเงียบ กระทั่งเปรตมันเดินเข้าฝ่ากลางหมู่บ้านท่ามกลางเหล่าคนตายชาวบ้านพวกนั้นทันใดนั้นเองวิญญาณชาวบ้านที่หยุดนิ่งก่อนหน้าพวกมันก็เริ่มมีอาการแปลกๆคือร่างของพวกมันกระตุกร่างกายบิดเบี้ยวผิดรูปจนน่าสยองจากนั้นพวกมันก็พุ่งเข้าใส่เปรตดวงซวยพวกมันพุ่งไปยังเปรตกระโดดเกาะกัดแทะเปรตที่อยู่ตรงหน้าราวกับสัตว์ที่หิวกระหายเสียงเปรตหวีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังสนั่นถึงขนาดที่ว่าพวกคณะเดินทางที่อยู่ห่างออกไป ยังปวดแก้วหูเปรตมันพยายามจะต่อสู้ทั้งสะบัดทั้งเหยียบทว่าด้วยที่พวกวิญญาณชาวบ้านมันมากเกินไป เปรตแม้จะตนใหญ่ก็สู้ไม่ได้ ร่างเปรตถูกปกคลุมไปด้วยเหล่าวิญญาณชาวบ้านที่ไต่ขึ้นร่างของมัน กระทั่งผ่านไปพักหนึ่ง ร่างเปรตสลายหายไป ราวกับว่าไม่มีเปรตอยู่ตรงนั้นตั้งแต่ต้น จากนั้นพวกวิญญาณผีชาวบ้านมันก็กลับมาเดินขวักไขว่ใช้ชีวิตตามปกติ เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนว่าภาพชวนสยองทำให้กายพวกคณะเดินทางสั่นเทา ทิ้งจึงพูดต่อว่าเหตุที่ตนนั้นแบ่งแยกพรานแดงให้มากับตนและพรานลีซอไปกับสุชาติไม่ใช่ทำโดยไม่มีเหตุผลอันใด มันมีสิ่งหนึ่งที่ตนได้เรียนรู้จากที่นี่คือความเข้ากันได้ของพลังอาคมหรืออาคมผสานเยี่ยงไรล่ะ จะอธิบายให้อย่างละเอียดให้ฟังก็คือพลังอาคมภายในกายที่เข้ากับอีกคนได้หากจะพูดให้เห็นภาพก็คงจะเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ายิ่งต่อสู้ร่วมกันมากยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นอย่างตนกับพรานแดงได้ต่อสู้ร่วมกันหน้าตอนดงหญ้าแฝกเหล่าภูตผีปีศาจมันสิ้นภายในพริบตา ระหว่างที่ทิ้งอธิบายอยู่สุชาติก็พูดขึ้นมาว่าแล้วตนกับพรานลีซอจะทำเช่นนั้นได้อย่างไรตนไม่เคยสู้ร่วมกับพรานลีซอมาก่อนสุชาติกล่าว ทางพรานลีซอก็พยักหน้าบอกเป็นในๆว่าสิ่งที่สุชาติกล่าวออกมานั้นมันก็ถูกต้อง ทิ้งจึงพูดกับพรานลีซอต่อว่าหากเป็นพรานลีซอในตอนก่อนหน้าอาคมคงจะประสานกับใครไม่ได้แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปนัก เอาเป็นว่าเดี๋ยวถึงเวลาพรานลีซอก็จะรู้เองตอนนี้ขอให้พักผ่อนหย่อนกายกันก่อนรอใกล้รุ่งสางของคืนที่สามเราจะออกล่ากระสือโบราณตนนี้กันสิ้นคำทุกคนก็เริ่มแยกย้ายหาต้นไม้ที่พอให้เอนหลังพักพิงได้ ทิ้งยังพูดต่อว่า แม้บริเวณนี้มันจะดูไม่อันตรายแต่ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา จับคู่ผลัดกันเฝ้ายามหากอีกคนหลับอีกคนก็ต้องตื่นเพราะในแดนผีนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้และอย่าอยู่ห่างกันขอให้รวมกลุ่มกันเอาไว้ทิ้งกล่าวทุกคนต่างทำตามจับคู่นั่งพักกันจู่ๆจอยและไมเคิลก็พูดขึ้นว่าพวกตนขออาสาเป็นยามเองเหตุตนทั้งสองนอนหลับมาแล้วอย่างเต็มอิ่ม ทุกคนพักกันเถิดจะได้มีเรี่ยวมีแรงกัน พวกคณะเดินทางคนอื่นที่ได้ฟังชายฝรั่งทั้งสองกล่าวพวกเขายิ้มและก็ไม่ได้พูดอะไรนอกจากนั่งหย่อนก้นลงตรงโคนต้นไม้ นั่งหลับตาพักผ่อนกายสักนิด ระหว่างที่ทุกคนกำลังพักผ่อนกันอยู่นั้นพรานแดงที่นั่งใกล้ๆชายหนุ่มชื่อทิ้ง เขาถามสิ่งหนึ่งกับทิ้งคือเรื่องเวลาที่จะบุกเข้าไปในหมู่บ้านผีเหล่านั้นเหตุใดต้องเป็นก่อนรุ่งสางทิ้งหันมาตอบกับพรานแดงว่า เพราะยามตะวันขึ้นเราก็มิอาจรู้ได้ว่าที่นี่มันจะเล่นตลกอะไรกับพวกเรา พวกพรานแดงก็เคยเจอมาแล้วไม่ใช่หรือส่วนหากบุกในยามค่ำคืนเช่นนี้พวกภูตผีมันมีพลังแข็งแกร่งเกินไป กว่าจะถึงตัวกระสือโบราณเราคงจะหืดขึ้นคอกันก่อน พรานแดงเมื่อได้ฟังก็เงียบ เวลาล่วงเลยผ่านไปตามที่ทิ้งชายหนุ่มได้วางแผนเอาไว้ พวกคณะเดินทางเตรียมตัวเพื่อจะทำตามแผนที่วางเอาไว้ แต่ละคนที่ท่าทางลุกลี้ลุกลนผ่อนปรนลมหายใจจากการกดดันด้วยความกลัว ระหว่างที่จะออกเดินทางชายชาราคนตายก็พูดขึ้นว่าพวกตนจะไปเป็นภาระเสียเปล่าๆตนขออยู่ที่นี่ก็แล้วกันสิ้นคำ ทิ้งมองหน้าชายชราคนตายก่อนจะมองหน้าพรานแดงชายหนุ่มคิดว่าชายชราคนตายพูดนั้นมันก็มีความจริง พรานแดงที่อยู่ใกล้ๆรู้ความคิดของทิ้งโดยไม่ได้สื่อสารกันพรานแดงจึงเป็นคนเลือกว่าใครไม่ต้องไปฝ่าฟันอันตรายมีชายชราคนตายเรื่องและลูกแม็กวิริยะหมอคิมทันทีที่ขานรายชื่อสิ้นแม็กที่ตอนนี้เป็นคล้ายกับดังมนุษย์ก็แย้งขึ้นมาทันทีว่าตนนั้นอยากจะไปช่วยทุกคนด้วยไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยตนตนนั้นเอาชีวิตรอดได้แน่นอนเมื่อก่อนตายตนนั้นก็มีแต่สร้างภาระสร้างความทุกข์ร้อนให้แก่ผู้อื่นครั้งนี้ขอให้ตนได้ช่วย พรานแดงมองไปที่แม็กเห็นถึงแววตาและน้ำเสียงอันจริงจังพรานแดงจึงตัดสินใจให้แม็กไปกับสุชาติเมื่อเป็นดังนี้เผือกและชายก็ขอไปทางฝั่งของสุชาติด้วยถ้าไม่ทิ้งนั้นแย้งว่าเช่นนั้นตนนั้นก็จะมีแค่พรานแดงและไมเคิลมีคนน้อยเกินไปหากเกิดวิกฤต ต้องมีใครคนหนึ่งมากับพวกตนชายกับเผือกต้องตัดสินใจเมื่อชายกับเผือกได้ยินดังนี้ พวกเขาก็ครุ่นคิดเล็กน้อยเผือกจึงโผล่พรวดพูดขึ้นมาเองว่าตนนั้นจะไปกับพวกสุชาติเองชายทำสีหน้าเป็นห่วงเป็นใยเผือกและแม็กเผือกจึงตบไหล่ชายก่อนจะพูดว่าไม่ต้องเป็นห่วงอันใดไป ตนนั้นจะดูแลแม็กอย่างดีให้ชายไปกับพรานแดงน่ะดีแล้วสิ้นคำชายมีท่าทีที่อิดออดด้วยที่ไม่อยากจากพี่น้องร่วมสาบานของตนอีก ทิ้งที่เห็นท่าทางก็บอกให้เร่งประเดี๋ยวเวลามันจะหมดเสียก่อน หลังจากทิ้งกล่าวมันไม่มีทางเลือกให้ชายมากนักชายจำใจยอมไปกับพวกพรานแดงทิ้งบอกให้แยกขนาบข้างทั้งซ้ายและขวาจุดมุ่งหมายคือเรือนของกระสือโบราณซ่อนเร้นกายให้ได้มากที่สุดหากไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆก็อย่าเข้าปะทะทิ้งทวนแผนอีกครั้งทุกคนต่างพยักหน้ารับทราบว่าแล้วก็พากันเดินแยกมุ่งตรงไปยังหมู่บ้านผี พวกทิ้งเดินนำหน้าไปก่อนโดยเลือกทางขวาส่วนพวกสุชาติที่มีผู้นำโดยจรเลือกไปทางซ้ายระหว่างที่พวกสุชาติกำลังออกเดินชายชราคนตายเรียกเผือกก่อนจะโยนอาวุธอย่างหอกของตนให้กับเผือกหอกกระดูกที่ใบมีดทำจากหินเขามรณะลอยมาในอากาศมาทางเผือกชายหนุ่มรับไว้และทำสีหน้างงงวยว่าเหตุใดการชายชราคนตายถึงให้อาวุธชิ้นสำคัญกับตนชายชราคนตายยืนโบกมือไม่ได้พูดอะไรกระทั่งพวกสุชาติก็เดินพากันลงจากเนินดินไป วิริยะที่อยู่ใกล้ๆหันไปมองชายชราคนตายก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ชายชราคนตายนั้นมีแผนอะไรชายชราคนตายได้ยินก็หันมาทางวิริยะก่อนจะพูดว่าก็ไม่ได้มีแผนอะไรนักหรอก ข้าก็แค่แสดงน้ำใจการต่อสู้ที่ไม่สมน้ำสมเนื้อมันจะมีความหมายอะไร ชะตาได้กำหนดบางสิ่งเอาไว้แล้ว ชายชราคนตายกล่าวด้วยคำพูดที่กำกวม ทางวิริยะได้ยินก็ทำหน้าตาคิ้วขมวดก่อนจะพูดว่า ชะตาบ้าชะตาบออะไรกัน ตั้งแต่ลงมาในนรกนี้มีแต่เรื่องชะตาอะไรก็ไม่รู้ ทุกสิ่งเราเป็นคนกำหนดไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าชะตาอันมองไม่เห็น วิริยะกล่าวด้วยน้ำเสียงที่กระแทกกระทันทว่าชายชราคนตายไม่ได้พูดอะไรเขาเพียงแค่มองทอดยาวออกไป ตัดไปทางฝั่งของพวกพรานแดงชายผู้เป็นหัวหน้าของกลุ่มนี้ก็คือทิ้งระหว่างเดินกันอยู่นั้นพรานแดงพยายามชะเง้อมองกลุ่มของสุชาติที่กำลังเดินแยกห่างออกไปเรื่อยๆทิ้งเห็นเลยพูดว่าไม่ต้องเป็นห่วงอันใดพ้นพวกนั้นนักหรอก พวกนั้นมันเก่งกาจเก่งกล้าพอตัวพอที่จะสู้ปกป้องตัวเองได้แล้ว เป็นห่วงกลุ่มของตัวเองเถิด หนทางที่พวกเราเลือกนั้นมันอันตรายกว่าฝั่งพวกสุชาติมากนัก ทิ้งกล่าวทำให้พรานแดงพูดด้วยความสงสัยว่าใหญ่ทิ้งกล่าวเช่นนี้ชายหนุ่มจึงบอกว่าเพราะครั้งก่อนที่ตนบุกถึงตัวกระสือของโบราณได้สำเร็จ ตนก็ใช้ทางนี้อีกทั้งหากให้ตนคาดไอ้กระสือโบราณมันคงวางกำลังสั่งให้ภูตผีที่เป็นทาสของมันมากองทางฝั่งของเรา ทิ้งกล่าวและก็มองหน้าพรานแดงเพื่อจะดูว่าชายคนนี้เขาจะหนักใจเพียงไหน ทว่าเมื่อมองหน้าพรานแดงชายหนุ่มตกใจ ผสมกับงงงวยเล็กน้อยเหตุใบหน้าของพรานแดงเขาดูไม่ได้หนักใจ กลับตรงกันข้ามเสียด้วยพรานแดงผ่อนปรนลมหายใจ ใบหน้าผ่อนคลายประกอบกับรอยยิ้มเล็กๆทิ้งจึงถามพรานแดงว่ามีอะไรที่ต้องยิ้ม ควรจะหนักใจไม่ใช่หรือ พรานแดงจึงหันมาพูดกับทิ้งว่าหากสหายของตนปลอดภัยใหญ่เราจะไม่โล่งใจ ตอนนั้นไม่กลัวสิ่งใดต่อให้อันตรายแค่ไหนตนขอรับมันไว้เองพรานแดงกล่าวทิ้งได้ฟังถึงกับตกใจเล็กน้อยในใจรู้สึกนับถือชายผู้นี้ทันทีทำให้ทิ้งนึกถึงชายผู้หนึ่งก็คือท่านเลิศลักษณะนิสัยที่ชอบเสียสละตนเพื่อคนอื่นมันไม่ต่างกันนักแต่เหตุใดชายนามว่าวิริยะช่างแตกต่างนักหากว่าเขาเป็นลูกหลานของท่านเลิศจริงๆทิ้งคิดไปเดินไปมีแต่เรื่องภายในหัวกระทั่งทิ้งพูดบางอย่างขึ้นมาอีกว่า อยากฟังเรื่องชวนสยองกว่านี้อีกหรือไม่สิ้นคำพรานแดงสงสัยก็ถามสวนทิ้งว่ามันมีอะไรชวนสยองไปมากกว่านี้อีกหรือทิ้งจึงเริ่มเล่าเรื่องหนึ่งขึ้นมาทันทีคือเรื่องของหมู่บ้านนี้ทิ้งบอกว่าดวงวิญญาณชาวบ้านเหล่านี้แท้จริงแล้วเคยเป็นผู้คนที่อาศัยในยุคของตนก่อนจะล่มสลายจากการโดนกระสืออาละวาดทำให้ดวงวิญญาณพวกนี้ตกอยู่ใต้อานัตโดนควบคุมอีกทั้งยังมีความอาฆาตแค้นเต็มอกดังไฟเผาร่างกายอยู่ตลอดเวลา จะเรียกว่านี่คือหลังจากที่หมู่บ้านล่มสลาย ครั้งตอนที่ตนนั้นมาถึงหมู่บ้านผีนี้ในแดนที่ตนอยู่มันก็มีเสียงร้องโหยหวนของภูตผีจนชาวบ้านไม่กล้าย่างกรายเข้ามาเก็บของป่าหรือแม้กระทั่งจับปลาแถวๆหมู่บ้านนี้ แม้แต่ที่ตนมาจากหมู่บ้านนั้นก็มีผีชุกชุมยิ่งกว่ายุงทิ้งกล่าวเล่าสิ่งที่ตนนั้นเคยพบเจอก่อนที่จะโผล่มาที่นี่ พรานแดงได้ฟังเรื่องของทิ้งก็สรุปได้ทันทีเลยว่า สิ่งที่ทิ้งกล่าวมาว่าหมายถึงอะไรพรานวัยกลางคนจึงบอกว่าหมู่บ้านนี้มันคงจะเชื่อมกับโลกคนเป็นในยุคของทิ้งทำให้พวกภูตผีมันหลุดออกไปในอีกแดนหนึ่งได้ใครจะไปรู้หากพวกเรากำจัดภูตผีที่นี่ได้หมู่บ้านในยุคของทิ้งนั้นจะกลับมาสงบสุขผู้คนสามารถกลับมาตั้งรกรากก็ได้พรานแดงกล่าวทิ้งได้ฟังตาโตเล็กน้อยเขาสงสัยยายพรานแดงถึงรู้และเข้าใจในเรื่องพวกนี้ทั้งที่พรานแดงมายังที่แห่งนี้ครั้งแรกชายหนุ่มจึงถามกับพรานแดงเพื่อให้หายข้องใจ พรานแดงยิ้มอย่างเดียวไม่ได้ตอบอะไรกับชายหนุ่มเหตุเพราะไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดเรื่องที่สมัยตนเด็กๆว่าตนเคยพบเจอเรื่องแบบนี้มา ตัดไปทางฝั่งของพวกพรานลีซอสุชาติผู้เดินตามจรอยู่เขามีเผือกเดินตามหลังอยู่ข้างๆด้วยที่บรรยากาศเงียบจนเกินไปจู่ๆสุชาติก็พูดขึ้นว่า รักพี่รักน้องเสียจริง เผือกนั้นเป็นพี่ชายที่ดีนักสิ้นคำเผือกหันไปมองสุชาติทำหน้าตางงๆราวกับถามว่าสิ่งที่สุชาตินั้นพูดหมายถึงอะไรสุชาติจึงพูดต่อว่าสาเหตุที่เผือกให้ชายไปกับพวกพรานแดงเพราะเป็นห่วงชายอย่างน้อยชายจะได้อยู่ร่วมกับคนดีมีฝีมือเผือกไม่อยากสูญเสียชายเหมือนกับแม็กแล้วไม่ใช่หรือไร เมื่อเผือกได้ยินเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับแต่ใจเผือกก็รู้ว่าสิ่งที่สุชาติกล่าวมันถูกต้องไม่นานบทสนทนาระหว่างการเดินทางก็หยุดลงตอนนี้ทั้งสองกลุ่มจวนใกล้ถึงหมู่บ้านผีทั้งสองกลุ่มทำหน้าที่ไม่ต่างกันโดยที่พรานลีซอบอกให้กลุ่มของตนแอบหลังพุ่มไม้ก่อนจะเข้าไปในหมู่บ้านพวกพรานลีซอดูลาดลาวเผยว่าพวกวิญญาณเหล่านี้ยิ่งดูใกล้ๆก็ยิ่งรู้สึกไม่ต่างจากพวกมนุษย์มากนัก ทันใดนั้นสุชาติก็พูดขึ้นมาว่าอย่าให้ภาพตรงหน้าลอกตาเราได้เมื่อก่อนหน้าเราก็เห็นแล้วไม่ใช่หรือ ว่าไอ้พวกนี้มันทำอะไรเปรตตนนั้น สุชาติกล่าวอย่างเบาเสียงทำให้พรานลีซอกวาดสายตาเพื่อจะหาทางแทรกแซง กระทั่งพรานลีซอพบเห็นว่าหลังเรือนั้นมันน่าจะพอไปได้เพราะมันมีของวางอย่างระเกะระกะ พรานวัยกลางคนไม่รอช้าลุกขึ้นเตรียมพุ่งจะไปทางที่ว่าจังหวะนั้นเองจอนกระชากแขนของพรานลีซอเอาไว้เอาล่ะครับ หมู่บ้านผีนี้มันเชื่อมต่อกับหมู่บ้านร้างรังโจรที่พวกทิ้งเคยพบเจอมาหากทิ้งกำจัดปีศาจที่นี่ได้มันจะกลับมาสงบสุขอย่างที่พรานแดงว่าหรือไม่ แล้วกลุ่มของใครจะเจอกับกระสือโบราณโปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาคสามหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับรักท่านผู้ชมทุกท่านไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ